วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมอาตมภาพต้องสละงานของเพื่อน ก็คืองานสวดถอนสวดยัดผูกพัทธสีมาอุโบสถวัดห้วยเจริญสัทธาราม ของท่านพระครูกิติกาญจนธรรม เพื่อนร่วมรุ่นพระอุปัชฌาย์ เพื่อไปเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับพระครูปิยธรรมพิมล อดีตเจ้าอาวาสวัดบางปลา อดีตรองเจ้าคณะอำเภอบางเลน เพื่อนที่เรียนร่วมกันมาตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรปริญญาตรีจนถึงปริญญาโท คือเรื่องพวกนี้เราต้องแบ่งความสำคัญหนักเบาของงานให้ได้ เนื่องเพราะว่างานสวดยัดสวดถอนอุโบสถใหม่นั้น องค์ประธานก็คือพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติโสพลด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี แล้วยังมีรองเจ้าคณะจังหวัดมีเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอมาอีกมากมาย ขาดกระผมอาตมาภาพไปเขาไม่สะเทือน แต่งานศพของท่านพระครูสมควรนั้นกระผมอาตมาภาพเป็นประธาน ถ้าไม่ไปงานเขาอาจจะล่ม ดังนั้นเรื่องของงานพวกนี้ที่กระผมอาตมาภาพเคยย้ำกับท่านทั้งหลายว่าเราจะต้อง แยกแยะความหนักเบาก่อนหลังเร็วช้าของงานให้ได้ เมื่อลำดับความสำคัญได้แล้วก็ทำไล่ไปตามลำดับ แล้วเราจะมีงานเดียวอยู่ตรงหน้าโดยตลอด ซึ่งจะไม่หนักเกินกำลังตนเอง แต่พวกเราส่วนใหญ่แล้วมักจะเอาหลายๆเรื่องหลายๆงานมาหมกรวมกัน แล้วก็แก้ปัญหาได้ยาก หาทางออกได้ยากเพราะงานเล็กกลายเป็นงานใหญ่ บางทีก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาดประสบการณ์ไม่พอก็ยิ่งยุ่งหนักเข้าไปอีก เพียงแต่ว่าช่วงเช้านั้นมีงานแทรกเข้ามาก็คือไปเยี่ยมให้กำลังใจหลวงพ่อพระครูกาญจนธรรมทัต เจ้าอาวาสวัดหนองไม้เอื้อยเจ้าคณะอำเภอหนองปลือ ที่เมื่อวานท่านแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกโดนส่งเข้าห้องฉุกเฉิน กระผมอาตมาภาพไปท่านก็ยังอยู่ในห้องผู้ป่วยกึ่งวิกฤต ซึ่งเขายังห้ามเยี่ยมอยู่ แต่ด้วยความที่แพทย์พยาบาลเขาเกรงใจพระแล้วกระผมอาตมาภาพก็ไม่ได้รบกวนท่านนาน เข้าไปสอบถามอาการอะไรท่านก็ได้แต่พยักหน้าเท่านั้นเพราะว่าท่อคาปากอยู่พูดไม่ได้ แต่เห็นอาการแล้วก็ยังเบาใจว่าท่านเองยังดูแข็งแรงอยู่ แต่อาการแบบที่เป็นนั้นน่าจะเกิดจากเส้นเลือดหัวใจตีบ ซึ่งสมัยนี้การรักษามีสารพัดวิธี เพียงแต่อาจจะต้องเจ็บตัวแล้วก็เสียเงินมากหน่อยเท่านั้น ในเรื่องของหลวงพ่อธงชัยเลยท่านพระครูกาญจนธรรมทัตนี่ก็เช่นกัน อยากจะเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราว่าถ้าท่านเป็นเจ้าอาวาส ผู้บังคับบัญชาที่จะเกี่ยวข้องใกล้ชิดที่สุดก็คือเจ้าคณะตำบล มีงานมีการอะไรที่วัดเราต้องนิมนต์เจ้าคณะตำบลเสมอ ขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งก็คือเจ้าคณะอำเภอ นิมนต์มาสักปีละครั้งหรือสองครั้งก็ได้ แล้วถ้าหากว่าเป็นงานใหญ่ประเภทงานประจำปี หรืองานเทศกาลสำคัญของวัดนิมนต์ไปถึงเจ้าคณะจังหวัดถ้าหากว่าไหว คำว่าไหวในที่นี้ก็คือจ่ายไหว นอกเหนือจากนั้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่ง เนื่องเพราะว่าเราตัวเล็กเกินไปที่ผู้ใหญ่ท่านจะจดจำ นิมนต์ไปถึงเจ้าคณะภาคไปถึงสมเด็จพระราชาคณะ ถ้าแบบนั้นกระผมอาตมาภาพถือว่าสิ้นเปลืองมาก เนื่องเพราะว่าเราตัวเล็กจนท่านจำไม่ได้ ถ้าอยากให้ท่านจำได้ก็ต้องนิมนต์บ่อย แล้วสตางค์จะไม่เหลือเอาไว้ทำอย่างอื่น เนื่องเพราะว่าโดยธรรมเนียมแล้วการนิมนต์ก็ต้องถวายปัจจัยไทยธรรมให้กับท่าน แล้วพระผู้ใหญ่บางรูปไม่ได้มารูปเดียว ท่านมาแล้วมีคณะติดตามมาด้วย โดยมารยาทเราก็ต้องถวายพระติดตามท่านด้วย สมัยที่กับผมอัตมภาพทำหน้าที่เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเมธากร นิมนต์หลวงพ่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ซึ่งตอนนั้นก็คือคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช มาเป็นประธานในงานเพราะว่าหลวงพ่อพระเทพเมธากรท่านเป็นศิษย์เก่าวัดปากน้ำภาษีเจริญ เคยเรียนบาลีที่นั่นจนได้ประโยคสี่ การนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จวัดปากน้ำท่านไปไหนจะมีแพทย์พยาบาลไปด้วย พูดง่ายๆก็คือพร้อมฉุกเฉินกับอาการป่วยทั่วไป กับผมอัตมภาพก็แอบยัดซองให้กระทั่งหมอกระทั่งพยาบาล ก็ไม่ใช่เงินเราจะไปหวงทำไม แต่ถ้าหากว่าเป็นตนเองนี่ท่านทั้งหลายจะเห็นว่ากับผมอัตมภาพไม่นิมนต์พระระดับนั้นเลย ทั้งๆได้หลายต่อหลายรูปก็รออยู่ แถมยังออกปากด้วยว่าเมื่อไรจะนิมนต์ เราท่านทั้งหลายต้องดูตำแหน่งดูหน้าที่ของตนเองให้ดี ถ้าสูงขึ้นไปเป็นเจ้าคณะตำบลงานในอำเภอทั้งหมดท่านควรจะไปร่วมด้วย เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ เนื่องจากว่าพื้นที่ของตนเองหนึ่งตำบลส่วนเขตพื้นที่ของเพื่อนฝูงระดับตำบลด้วยกันก็คือในอำเภอของเรา ถ้าไปถึงรองเจ้าคณะอำเภอหรือว่าเจ้าคณะอำเภอก็ต้องดูในจังหวัด อำเภออื่นเขามีงานมีการอะไรถ้าเป็นไปได้ก็ไปเป็นเกียรติร่วมกับเขา แต่ถ้าถึงระดับจังหวัดแล้วก็คือต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาในจังหวัด และไปร่วมงานของจังหวัดอื่นในเขตภาคของตนเอง คราวนี้หลวงพ่อธงชัยท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอหนองปลือ กระผมอัตภาพเองเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด นั่นก็เท่ากับว่าท่านเองก็คือผู้ใต้บังคับบัญชาแม้ว่าจะอาวุโสกว่า เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็ควรจะมีน้ำจิตน้ำใจไปดูแลกัน ซึ่งกับผมอัตภาพเองก็ไม่ได้ดูแลแค่นี้ส่วนใหญ่ด้วยความที่กำลังตนเองเพียงพอ ใครเจ็บใครป่วยถ้าแจ้งข่าวมาก็มักจะไปเยี่ยมยามถามไถ่ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลอยู่เสมอ จะงานอื่นหรือกระทั่งงานศพก็ไป จึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายจะต้องดูกำลังตัวเอง อย่าไปอยู่ในลักษณะที่ว่าประจบเจ้านาย นิมนต์แล้วนิมนต์เล่าเพราะหวังประโยชน์ ตัวกับผมอัตภาพเองไม่เคยทำอย่างนั้นเลย พระเดชพระคุณพระเทพปริยัติโสภณด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดรูปปัจจุบันนี้ท่านทราบดี ตอนกับผมอัตภาพขอฐานานุกรมของท่านให้หลวงพ่อนิน พระครูวินัยธรธวัชชัยชาครธรรมโมประธานที่พักสงฆ์อาสมศรีชัยรัตนโคตรจังหวัดสกลนคร กับครูบาหน่อแก้วฟ้าพระครูสมุเจษฎาโชติปัญโยประธานที่พักสงฆ์ลานธรรมอรหันตา อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อจังหวัดท่านปรารภว่าถ้าหลวงพ่อเล็กขอผมต้องรีบให้เพราะท่านไม่เคยขออะไรให้ตัวเองเลย ที่ขอนั่นก็ขอให้คนอื่น เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหากว่าเราทำจนกระทั่งเคยชิน ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนฝูงรอบข้างเขาจะเห็นเอง แม้กระทั่งวันนี้ที่ต้องไปเป็นประธานก็เพราะว่า หลวงพ่อเจ้าคุณแก้วพระเดชพระคุณพระราชวชิระสุตตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมท่านติดงานที่อื่น เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันก็ไปไม่ได้ พระครูมานะท่านพระครูปุญญาภิสัน เจ้าคณะอำเภอบางเลนเพื่อนร่วมรุ่นเจ้าของพื้นที่ก็ติดงานเดียวกัน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นกระผมอัตมภาพที่ได้รับเครดิตจากเพื่อนฝูงมากที่สุดก็ต้องไปเป็นประธานในงานให้เขา เรื่องพวกนี้ถ้าหากว่าสิ่งหนึ่งประการใดที่เรากระทำอย่างสม่ำเสมอในศีลในสมาธิในปัญญา และในส่วนของหลักสังคหวัตถุสี่ ก็คือทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตา ถ้าวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าท่านทั้งหลายทำอยู่แบบนี้ คนอื่นเขาจะมองเห็นและยินดีต้อนรับเราเอง ทุกท่านที่เคยตามกับผมอัตภาพไปออกงานก็จะเห็นอยู่ ว่าไม่ว่างานเขาจะใหญ่แค่ไหนก็ตามกระผมอัตภาพจะมีที่นั่งเสมอ ก็คือเป็นบุคคลที่เขายินดีต้อนรับเพราะว่าไปให้ไม่ได้ไปเอา และเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องคำนึงด้วย ว่าอันดับแรกต้องสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน ถ้ากำลังใจของเรามั่นคงแน่นแฟ้นศีลสมาธิปัญญาทรงตัว เราก็จะสามารถทำงานทั้งหลายเหล่านี้ได้อยู่ในลักษณะลอยตัว ก็คือไม่ไปข้องเกี่ยวกับรักโลภโกรธหลงใดๆ ทำงานเป็นงานทำบุญเป็นบุญไม่ได้หวังสิ่งอื่น แม้แต่วันนี้ก็เพิ่งจะบริจาค ร่วมช่วยน้ำท่วมปักใต้ไปกับคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งหมื่นบาท เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าอัตราสูงสุดของเขาแค่นั้น ถ้าเราไปให้เกินเดี๋ยวจะกลายเป็นไม่ไว้หน้าผู้บังคับบัญชา เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาและทำให้รอบคอบ เราจะเห็นว่าน้ำท่วมจนกระทั่งเลิกท่วมแล้วทำไมถึงเพิ่งจะมารับบริจาคกัน ก็เพราะว่าช่วงน้ำท่วมนั้นถึงมีข้าวของเงินทองก็เข้าถึงได้ยาก พอน้ำลดแล้วในส่วนที่เสียหายมากบรรดาผู้ที่ประสบภัยยังต้องพึ่งพิงการบริจาคช่วยเหลือ โดยเฉพาะในเขตอำเภอหาดใหญ่คาดว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆกว่าที่จะฟื้นฟูจนใช้งานได้ การช่วยเหลือที่ไปในช่วงนี้จึงเป็นการเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างแท้จริง แต่ทุกท่านก็เห็นว่าบรรดากองหน้ากล้าตายที่บุกเข้าไปนั้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน กระผมอัตภาพก็ช่วยเขาไปหมด เขาประกาศว่าคณะสงฆ์ภาคสิบห้าจังหวัดสมุทรสงครามไม่ทิ้งโยม แต่ป้ายประกาศมีหน้าหลวงพ่อวัดท่าขนุนใหญ่เบ้อ ก็แปลว่าเรื่องพวกนี้เราทำเพื่อส่วนรวมไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดถึงว่าเป็นพื้นที่ของเราพื้นที่ของเขาเพราะว่าบุคคลที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือจากทุกสารทิศ และที่ต้องชื่นชมเป็นอย่างยิ่งก็คือคณะสงฆ์หนใต้ประสานงานได้ดีมาก กระจายสิ่งของบริจาคให้หลายต่อหลายจังหวัดไม่ได้ไปกระจุกตัวอยู่ที่เดียวกัน การทำงานในลักษณะนี้พวกท่านทั้งหลายต้องศึกษาเอาไว้ด้วย ถึงเวลาแล้วสามารถที่จะเลียนแบบและทำตามเพื่อความคล่องตัวของงานซึ่งถ้าเป็นแบบของเขา เราก็จะได้รับความชื่นชมจากทุกทิศทุกทาง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้